สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์จาก Plant ทรี ดี Tutor และ Facebook Thai Electrical Drawing นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ uninstall โปรแกรม SolidWorks Electrical อย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหาในภายหลัง อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว uninstall ของตัว Windows เซเว่น เองนะครับ หรือ หรือตัว Windows หรือใดก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกที่ตัวโปรแกรมที่เราจะ uninstall นะครับ คือ SolidWorks Electrical แล้วกด uninstall ทีนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ในส่วนของ Advanced Option นะครับ เลือก Change นะครับ เพื่อที่จะไปเอา Register อ่า Registry ทั้งหมดออกไปนะครับ รวมถึง Data and Folder ต่างๆ นะครับ เอาออกไปให้หมดนะครับ ตรงนี้จะรวมถึงเจ้าตัว เอส คิว แอล ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในเครื่องนี้ด้วยเขาจะออกไป ถ้าหากว่าหลายๆท่านไม่ไม่ใช้ถอนแล้วก็ไม่เลือก Advanced Option ตรงนี้นะครับ พอลงครั้งต่อมามันจะลงไม่ได้นะครับ จึงต้องไปตั้งถอน เอส คิว แอล นะครับ ซึ่งจะลำบากนะครับ ตรงนี้จะถอนแล้วก็ เอส คิว แอล มันถูกลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็กดทีนี้ก็กด remove ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็กดผมกด yes เพื่อ transfer license ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะ transfer license ก็ select ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็มีเมลผมแล้วก็ผม next ไปนะครับ เพื่อจะ transfer license ที่ server เมื่อ transfer เรียบร้อยครับ กด finish นะครับ แล้วกด yes นะครับ จากนั้นเรื่องการ remove นะครับถ้าเกิด remove เสร็จแล้วทีนี้ก็มาดูในส่วนของในส่วนของตัว เอส คิว แอล นะครับ เนี่ยเขาจะมีตามที่ผมเลื่อนอยู่นะครับใน เอส คิว แอล Server นะครับ สองพันสิบสอง ตรงนี้นะครับ พอเวอร์ชันนี้ใช้ สองพันสิบสอง นะครับ พอกดเลือกปั๊บบอกหมก remove ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงครั้งต่อไปจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้